เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Elden Ring Patch Note 1.04 กันนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาลงบ่อยๆเลย แต่ก่อนจะไปรับชม patch ถ้าใครชอบคอนเทนต์ Elden Ring อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะ 100 sub แล้วผม ดีใจมากเลย โอเคครับมาดูแรกเพิ่มองค์ประกอบก็จะมีเพิ่มตัวเลือกในการเปิดปิดฟังก์ชันหมุนกล้องอัตโนมัติ นี้ก็อาจจะดีสำหรับคนที่ มุมกล้องมันชอบฟุ๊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 บแล้วต่อมาเป็นเพิ่มช่วงกิจกรรมสำหรับ NPC Patch ก็อันนี้น่าจะเป็น quest ของ patch เพิ่มมานะครับ ก็ต้องดูว่า จะได้ quest อะไรมาต่อไปเป็นเรื่องการปรับสมดุลนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วของพวกอาวุธใหญ่นะครับ และลดเวลากู้คืน ไม่รวมการโจมตีแบบกระโดด ก็คือแผ่นนี้อาวุธใหญ่ได้เกินแน่นอนครับ กดตีแรงตีหนักมันจะกลับมาเร็วอะครับ มันจะตีปุ๊บกลับมาเร็ว โหดอะใช้ได้ แต่ไม่รวมการโจมตีแบบกระโดดนะครับต่อมาเป็น เพิ่มโจมตี2มือของ Colossus Sword Colossus Weapon นะครับก็พวกอาวุธใหญ่เหมือนกันครับไม่รวมการโจมตีแบบกระโดด อาวุธใหญ่บอกเลยเฉิดฉายครับผม อันนี้เป็นลดความยาวของแอนิเมชันที่ได้รับความทุกข์ทรมานจาก ความบ้าคลั่งอันนี้ดีนะครับผม แบบโดนปุ๊บอาจจะหลุดเร็วไม่ทำท่านานเกินไปก็ถือว่าดีใน PVP นะครับ อันนี้ลดความเร็วของการฟื้นฟูการสะสมบ้าคลั่ง อันนี้เพื่ออัตราการเติบโตของ FP และ Stamina เล็กน้อยในระดับที่ต่ำกว่า นี้น่าจะหมายถึงแบบ เราอัพเวลแล้วมันน่าจะได้ค่าหลอดยาวขึ้นนะครับผมว่า นี่ครับถ้าเกิดจะทำให้ FP กับ Stamina ที่อัพตะกี้เพิ่มขึ้น ให้เรากดใช้ Great Rune ของ Godrick นะครับผมติดตั้งแล้วมันจะรีให้ แต่ถ้าเกิดคนสร้างตัวใหม่ไม่ต้องทำครับมันรีให้เลยมาที่ไปมนต์คาถากันบ้างนะครับ บอกเลยสายเวทอย่างผมยิ้ม ผมว่าอันนี้ดีเลยครับสำหรับนักเวทสาย PVP อย่างผม Gavel of Haima ไอ้ที่มันเป็นค้อนนะครับ ค้อนทุบ เพิ่มความเร็วในการร่ายและลดเวลาฟื้นฟูช่วยให้ผู้ร่ายทนต่อการโจมตีของศัตรูได้ง่ายขึ้นขณะร่าย ก็คือปกติผมว่ามันก็เร็วแล้วนะแล้วมันเร็วกว่านี้แล้วก็ สามารถทนต่อการโจมตีได้ก็มันจะอาจจะไม่โดนขัดนะครับโอ้ดีมากเลยโคตรโคตรเอา อันนี้น่าสนใจครับพระจันทร์เต็มดวงของเดนนาร่าครับไอ้ท่าที่มันปล่อยพระจันทร์ออกไปเพิ่มความเร็วในการร่ายและลดเวลาฟื้นฟู คือ ผมว่ามันก็ร่ายนานนะแล้วคราวนี้มันร่ายเร็วอ่ะแป๊บเดียวปล่อยแป๊บเดียวปล่อยโอ้โหฟินฟินวันที่ Dark Moon ของแลนนี่ครับเพิ่มความเร็วในการร่ายอันนี้ก็ท่าพระจันทร์ครับแต่เป็นของแลนนี่อันนี้จะเป็นของเรนนาร่า โอ้เพิ่มความเร็วบอกเลยว่า อย่างเอา ถ้ามาถึงตัวหลักของงานนะครับ อันนี้ปรับลงนะครับผมคือโดน nerf นะครับ ก็คือ Swarm of Fly นะครับฝูงแมลงวันที่คนใช้ในการฆ่าบอสโหดๆนะครับ อันนี้ก็จะลดการสูญเสียเลือดในศัตรูก็คือ มันน่าจะติดหลอด blood loss ยากครับแบบติดเลือดแตกยาก ปกติมันปล่อยไปนิดนึงก็บอสก็เลือดลดแล้ว อันนี้น่าจะลดยากขึ้น ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับสายแมลงนะครับ บอกเลยว่าปรับบอสถืออันนี้ก็พอ ผมว่าปรับก็ดีนะครับ ผมว่ามันโกงจริงนะ มันไล่แล้วบอสก็ลดเลือดลดเลือดลดโกงจริงแรงด้วยครับ อันนี้ดีครับ เพราะว่า ปกติผมเล่นสาย arcane แล้วผมใช้เวทนี้ ยิงออกไปดอกเดียวเขาติดบ้าคลั่งเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็โดนลุมยำตาย <laughs> ดอกเดียวโดนปุ๊บติดบ้าคลั่งอ่ะ อันนี้ก็โดน nerf ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร นี่ต่อไปเป็นแก้ bug นะครับ ผมจะพูดถึง แก้ bug ที่ผมว่า สมควรโดนมากๆเลยครับ ก็คือแก้ไขข้อผิดพลาดที่ความเสียหายของศิลปะอาวุธ การตอบโต้ของแคเรียเพิ่มขึ้นตามอาวุธและสถานะ และเอฟเฟกต์ไม่แสดงผลอย่างถูกต้อง ระหว่างการเล่นไลฟ์แบบออนไลน์ นี่ก็เป็นการแก้ bug ของสนองคุณคาเรียนะครับ ที่โดนทีโอ้โห แรงมากบอกเลย damage ผมว่ามันเบอร์มากเลยแล้วก็แก้เอฟเฟกต์ไม่แสดงผลอย่างถูกต้องระหว่างเล่นแบบออนไลน์ อันนี้คือใครสาย PvP จะรู้เลยครับว่า โอ้โหโดนดอกเดียวตายอ่ะแล้วมองไม่เห็นที่เขาตีด้วยนะครับแบบโดนปุ๊บตายเลย คือโกงมาก อันนี้ผมว่าควรแก้มันเป็น bug ใครที่ใช้คุณคาเรียผ่านบอสก็สู้ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ damage มันไม่แรงเท่าเดิมแล้ว อันนี้แก้ไขข้อผิดพลาดในโหมดผู้เล่นหลายคนที่ทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนความสง่างามบนแผนที่ได้หากพบก่อน แต่ว่าอันนี้คือ ไอ้พวกที่มันชอบเขียนป้ายไว้ตรงบันได พอนะครับ มันจะวางไม่ได้ละก็คือตรงนี้เอาไว้เกรียนคนนะครับ แม่งจะวิ่งมาปีนบันไดโอ้โห ปีนไม่ได้ ติดอ่านข้อความ อันนี้แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำให้ rune ลดลงเนื่องจาก NPC เมื่อผู้เล่นเสียชีวิตใน Stormveil Treasure ที่จะเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่ได้ตั้งใจก็คือ NPC ตัวนี้มัน เหมือนมันเอา rune เราไปครับเวลาเราตาย ตอนแรกผมเล่นแรกๆแล้วผมตายผมก็เสีย rune ไป นี่ก็น่าจะแก้แบบเราตายแล้วไม่เสีย rune ปะ เพราะผมตอนนั้นผมตายแล้วผมเสีย2,000 2,000โอ้โหบอกเลย ไม่ได้อะไรเลย ต่อมาเป็นเพิ่ม barrier ป้องกันให้มิดิเซนหลังจากช่วยเธอที่ ปรึกษาศักดิ์สิทธิ์ของวิเคล่านะครับ เพื่อไม่ให้เธอถูกฆ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนผู้เล่นไปเหยียบแล้วก็ เกิด damage ทำให้มิดิเซนขึ้นมาตีเรานะครับ ก็มันมีคนเผลอไปเหยียบจริงๆเหรอ แล้วตอนนี้ก็เพิ่ม barrier มาครับ ไม่ต้องกลัวแก้ไขข้อผิดพลาดที่บางครั้งทำให้ผู้เล่นไม่สามารถได้รับรางวัลหลังจากเอาชนะ Dung Eater โอเค อันนี้ก็แก้ครับ ใครไม่ได้รางวัลตอนนี้ก็ได้ครับ เอาไว้แก้ข้อผิดพลาดที่บางครั้งทำให้ผู้เล่นไม่สามารถทำ quest เดียรอสได้ อันนี้ก็ทำได้แล้วนะครับถือว่าแก้ อันนี้แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำให้การใช้ FP เพิ่มขึ้น เมื่อผู้ใช้ใช้ Night Comet ด้วยการชาร์จ อันนี้น่าจะกดชาร์จแล้ว FP จะไม่เสียเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เพื่อความเสถียรของผู้เล่นหลายคนออนไลน์ อันนี้ดีครับ บอกเลยว่าได้เล่นอยู่หลุดบ่อยมาก แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำให้เกิดเสียงที่ไม่ถูกต้องในบางสถานการณ์นะฮะ แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำให้สถานที่บางแห่งบนแผนที่มีภาพและ hitbox ที่ไม่ถูกต้อง อันนี้เขาว่าแก้ตรงจุด bug ม้าอะไรเนี่ยเหรอครับ ตรงยิงไก่ด้วย ก็ต้องไปลองดูครับว่ายิงไก่ตกไหมตอนนี้ แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำให้ศัตรูบางตัวมีภาพและพฤติกรรมไม่ถูกต้อง แก้ไขข้อความการปรับปรุงประสิทธิภาพและ การแก้ไขบกพร่องอื่นๆถือว่าแก้เยอะอยู่ครับแผ่นนี้โปรดทราบแผ่นนี้ผิดพลาดในการ รวมการอัปเดตระยะยาวของระยะเวลาของ อันนี้ไอ้ที่กินแล้วใช้ FP0 นะครับ ซึ่งทำให้สั้นลงการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้ตั้งใจนี้จะถูกเปลี่ยนกลับเป็นการแก้ไขเล็กน้อยในอนาคตอันใกล้นี้ขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้น ปกติ FP0 เนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 10 วิขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ 5-7 วินะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้มัน กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวครับสายเวทอย่างเรา บอกเลยว่า อันนี้มัน skill หากินเรา แค่ดื่มมันก็กินเวลาแล้วครับก่อนจะชาร์จอีก บอกเลยไม่งั้นไม่ได้ปล่อย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Elden Ring Patch Note 1.04 ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปเลยครับ พอดีพอหลังสงกรานต์ก็ติดลมไปไหนก็เลยไม่ค่อยมาอัพคลิปแล้วครับแต่เดี๋ยวจะกลับมาอัพรัวๆแล้วครับผมฝากกด subscribe ด้วยครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์ Elden Ring โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด LIKE กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย